อ๋อหนุ่มเป้ได้หยุดกะ หนุ่มเป้ ฮะเหนื่อย เอาอีกหน่อย หนุ่มเป้ก็ได้หยุดแล้วนี่ หยุดพักผ่อนนะลูกเนาะ หนุ่มเป้หยุดเหมือนกัน เพิ่นอยู่สวนราชการเหมือนกันละนี่ ราชการทหารอากาศโยธินนั่น กองบิน 4อะ กองบิน4ใช่ เราก็เลือดแนวอากาศโยธินเหมือนกัน กองบิน1นครราชสีมา เลือดสีเทาด้วยกันนะเป้เอ้ยเฮา เลือดสีเทาไร้แฟน เลือดสีเทาไร้แฟน